นักวิเคราะห์ทั้งหลายก็เริ่มวิ่งปรับเป้าราคากันสนั่นวงการเลย จอยจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละเจ้ามองยังไง เริ่มที่ Jefferies ซึ่งเปลี่ยนจุดยืนแบบทันทีทันใดมาก พวกเขาอัปเกรด AMD จากระดับถือครองเป็นซื้อ พร้อมปรับเป้าราคาจาก ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญกระโดดขึ้นไปเป็น สามร้อย เหรียญเลย ที่น่าสนใจคือ นักวิเคราะห์จาก Jefferies ยอมรับเองเลยว่า เราแทบจะไม่ทำแบบนี้ คือปกติพวกเขาไม่ค่อยเปลี่ยนจุดยืนเร็วขนาดนี้ แต่ดีลนี้ใหญ่เกินไปจนต้องปรับทันที เพราะมันให้การยืนยันที่แข็งแกร่งเกี่ยวกับแผนงาน AI ของ AMD และระดับความต้องการ AI โดยทั่วไป สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ Jefferies เพิ่มปรับเพิ่มประมาณการ และเป้าราคาตามผลการตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ในเชิงบวก แต่ตอนนั้นพวกเขายังบอกว่าไม่สามารถประเมินการเติบโตของ AI ได้ แต่พอดีลนี้ออกมาทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นทันทีค่ะ ต่อมาเป็น Stifel ที่ปรับเป้าราคาจาก ร้อยเก้าสิบ เหรียญเป็น สองร้อยสี่สิบ เหรียญ พวกเขาเน้นว่าโครงสร้างของดีลนี้เป็นมิตรกับนักลงทุนมาก เพราะใบสำคัญแสดงสิทธิจะมีผลก็ต่อเมื่อมีการส่งมอบฮาร์ดแวร์จริง ๆ และมูลค่าหุ้นต้องเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นมันจึงเป็น win-win situation ที่ทั้ง AMD และ OpenAI จะได้ประโยชน์ร่วมกัน ที่สำคัญคือ Stifel วิเคราะห์ว่า ข้อตกลงใบสำคัญแสดงสิทธินี้ มีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่กำหนดให้หุ้น AMD ต้องบรรลุเป้าหมายราคาสูงสุดถึง หกร้อย เหรียญต่อหุ้น ภายในการส่งมอบระบบกิกะวัตต์ชุดสุดท้าย ซึ่งหมายความว่า AMD ต้องเพิ่มมูลค่าให้ได้เกือบ สาม เท่าจากราคาปัจจุบัน นอกจากนี้ Stifel ยังมองว่า ข้อตกลงนี้ทำให้ AMD กลายเป็นพันธมิตรในการออกแบบร่วมในแผนโครงสร้างพื้นฐานของ OpenAI ซึ่งเสริมสร้างจุดยืนของ AMD ในการคำนวณ AI และระบบ Rack Scale อย่างมีนัยสำคัญค่ะ ส่วน Truist Securities ก็ไม่น้อยหน้า ปรับเป้าจาก สองร้อยสิบสาม เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ พวกเขาเน้นถึงการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของตลาด ที่ลูกค้าเคยมอง AMD เป็นเพียงตัวเช็คราคา แต่ตอนนี้เริ่มพิจารณาบริษัท ในฐานะพันธมิตรที่มีศักยภาพจริง ในตลาด Data Center และปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ที่สำคัญคือพวกเขายังปรับเพิ่มประมาณการกำไรต่อหุ้นสำหรับปี สองพันยี่สิบเจ็ด ของ AMD เป็น เก้าจุดสองห้า เหรียญ จากเดิม เจ็ดจุดแปดเก้า เหรียญ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว โดยเป้าหมายราคาใหม่นี้อิงจากอัตราส่วนราคาต่อกำไร ที่เทียบเท่ากับบริษัทในกลุ่มเดียวกันที่ สามสิบสี่ เท่า คิดลดย้อนหลัง หนึ่ง ปี นี่แสดงให้เห็นว่า Truist มองว่า AMD จะสามารถสร้างกำไรได้เพิ่มขึ้นอย่างมากจากข้อตกลงนี้ และควรได้รับการประเมินมูลค่าในระดับเดียวกันกับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมค่ะ จอยต้องบอกว่า BOA Security